ทีก็อยู่หางดง
สวัสดีครับผม popsia ที่ริมแก่นะครับวันนี้ก็มาที่เชียงใหม่นะครับ ก็มาแวะดูแวะดูเอ่อ วิธีการกระทำเกษตรแบบพอเพียงเนาะกับอาจารย์ อ่าดินสอนนะครับใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่านามสกุลอะไรครับ
สุริยงครับ
สุริยงนะอยู่ที่แม่ออนนะครับอยู่ที่แม่ออนนะครับวันนี้อาจารย์นะ
ครูภูมิปัญญาไทย
ครับ แกก็เนี่ยใครเพื่อนๆอยากมารู้มีความรู้เรื่องอ่าเกษตรอ่าหมูหลุมหมูอะไรเนี่ยคือทำเลี้ยงเป็ดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทำปุ๋ยหรือทำพวกอ่าอะไรเนี่ยพวกอาหาร
เดี๋ยวจะให้ดู วี ซีดี ท่าน สบู่แชมพู
สบู่แชมพูนะต่างๆพวกยาสมุนไพรต่างๆเนี่ยมาศึกษาแกฮะแกไม่
น้ำยาทำความสะอาดได้ทุกอย่างเลย
แกไม่ไม่ไม่หวงความรู้เลยนะครับแกให้ความรู้แล้วก็หรือใครอุดหนุนแกก็ได้แกก็มีมีจำหน่ายนะฮะอันนี้นี่นี่ผมสนใจตรงเนี้ย
ครับฟรี
อะไรนี่เขาเรียกอะไรนะ
อ่าพวกขิงกับมะขามป้อม
อ่า ขิงมะขามป้อมใช่ไหมอ่ามาหมักแล้วก็
อ่าหมัก ก็แล้วอบไมโครเวฟแห้งอ่าสำหรับรักษา
อบไมโครเวฟ นะเป็นตัวนี้ฮะ อ่าแล้วก็นะฮะรสชาติที่ผมชิมดูนะ
ถ้าอยากให้มีรสหวานก็เติมพวกน้ำตาลก้อนไปหน่อย
อืม
เราเติมอันนี้เราเราคนไม่ชอบล่ะเราถ้าเราเติมน้ำตาลก้อนของของเพชรบุรีนะถ้าตรงนี้ลงไป
อ๋อ
จะมีรสหวานนิดหนึ่งนะ
ได้ลูกก่อนมา
ฮะทำเป็นลูกกลอนเล็กๆแล้วก็จะต้องมีเครื่องทำเป็นแท่งแล้วก็ไปแพ็คขวดเล็กๆเขาขายยี่สิบบาทหรือสิบบาทนะ
ลูกก่อน อ๋อ อืม อ่า รสชาติอันนี้ไม่ไม่ไม่ใส่น้ำตาลนะออกเค็มๆหน่อยแล้วก็
อ่าไม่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 น้ำตาล
มันจะมีกลิ่นของตะไคร้หอมแล้วก็มากลิ่นของมะขามนะฮะ
อืม ถ้ามีรสหวานก็เติมเติมน้ำตาลเมืองเพชรของเพชรบุรีนะฮะลงลงลงไป
อืม นี่ใครมีใครมีไปต่อยอดได้นะเนี่ยความรู้
เอ่อพวก เอ่อแล้วมีพวกไข่ไข่เค็มไข่เค็มอินทรีย์ไข่เค็มสมุนไพรเราก็สอนให้ตรงนี้นะฮะ
<laughs> สุดยอดเลยฮะ อืม ทุกอย่างเลยฮะ
ครับสุมา ถ้ามี
อันนี้
ถ้ามีเวลาจะดู วี ซี ดี ไหมฮะผมเปิดให้สักสิบนาทีมีรายละเอียด วี ซี ดี
ต้องว่างๆใหม่รอบนะ
จะดูไหมอ๋อถ้าจะดูเราเปิดให้
ต้องว่างๆไปเพราะว่าวันนี้จะกลับบุรีรัมย์
อ๋อสักสิบนาทีแล้วก็
<laughs> ครับ
มีให้จะดูก็ได้เพราะตรงนั้นเราจะมีเสียงมีภาพอ่าช่องสิบเอ็ดมันจะทำให้นะฮะ
จะกลับตอนบ่ายๆ อ๋อ
สิบนาทีจะดูก็ได้เปิดให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ อ่าเดี๋ยววันหลังเรามาหาความรู้เป็นแบบละเอียดละเอียดดีกว่าเนาะ
ครับ ครับ
วันนี้มาดูคร่าวๆของอาจารย์ก่อนเนาะแล้วก็นี่สนใจตรงเนี้ยนี่คือ
ครับครับ
ไปทำขายได้นะเนี่ยนะทำขายแต่ว่าจริงๆไม่ทำขายต้องศึกษา
ครับผม อ่าท่านท่านลองไปชิมให้ให้ไปชิมเลย
เอาขอบคุณมากครับขอบคุณมากอาจารย์นะ
อ่าครับ เราขายก็ไม่กี่ตังค์ถ้าขายประมาณเท่าไหร่ไม่เกินยี่สิบบาท
เนาะขายถูกก็ได้ได้ได้มากหน่อยจะขาย
ก็เรา เราปลูกขิงเองเนาะปลูกขิง แล้วก็มะขามป้อมเราเนี่ยเรามาอบมีเกลือนิดหนึ่งถ้าจะให้มีรสดีก็เอาไปเข้าเครื่องโม่ให้ละเอียดทำลูกกรเติมน้ำตาลเมืองเพชรเข้าไป
อ่า อ่า มะขามป้อมบวกขิงอบแห้งอ๋อมะขามป้อมนะครับไม่ใช่ตะไคร้นะฮะมะขามป้อมบวกขิงอบแห้ง
เออ ครับ ถ้าเราจะเติมตะไคร้ลงไปมันก็จะเป็นอีกรสหนึ่ง อีกรสหนึ่ง
ถ้าใส่ตะไคร้จะหอมไหม ผมว่า
ก็จะมีรสไปอีกรสหนึ่งนะ
อืมมันชุ่มคอฮะชุ่มคอนะ
ชุ่มคอมันเป็นสมุนไพรมัน
ครับ
ไม่มีอันตราย
ก็อย่าลืมนะฮะกับเพื่อนๆมาแวะได้
เกลือเกลือป่น
เออให้มีเกลือด้วยเค็มออกเค็มหน่อยใช่
เกลือป่น
ออกเค็มๆแล้วก็เกลือมๆนะแล้วก็ ผมมันชุ่มคอฮะครับ
อบต้องใช้ไมโครเวฟนะฮะในความร้อนพอพอเหมาะนะฮะ
ทำง่ายนะให้ซอยๆๆนะฮะแล้วก็ทำ
ครับ ถ้าไปตากแดดมันก็ได้ มันก็ได้นะถ้าแดดก็ได้
ไม่ไมโครเวฟนี่ใช้ประมาณสักกี่นาทีฮะ
เอาให้มันแห้งว่า เราเราคือคือเราพยายามสังเกตให้ตลอดหมายถึงว่าให้มันแห้งพอดีอย่าให้มันไหม้ถ้าไหม้มันก็เนี่ย
อืม ไมโครเวฟนะฮะ มีมีจำกัดเวลาไหมสิบห้าที
อ่ามันจะมี
กี่นาทีประมาณครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นชาวบ้านนี่เขาใช้ตากแดด
อ๋อถ้าเรานี่ก็คนในเมืองก็ใช้ไมโครเวฟสะดวกกว่า
อ่าอ่าถ้าต้องการด่วนเนี่ยนะอยากจะทานทำเช้ากินเย็นเนี่ยนะไมโครเวฟมันไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงแต่ถ้าเราเพื่อปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเราประหยัดแล้วก็ตากแดด
อ่าฮะ อ่า ตากแดด
ผึ่งแดดมันก็อย่างน้อยสามสี่ห้าแดดจนแห้งสนิท
อ๋อ
แต่ เราก็ไม่ควรเวลาเก็บต้องแพ็คให้ดีนะฮะแพ็คแล้วก็มีเทปปิดไม่งั้นมันจะกลัวกลัวจะเป็นลา
อืม อืมสุญญากาศสุญญากาศนะ ใช่เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันครับ
ครับ
นะว วิชาแบบนี้
อ่า
ง่ายๆแค่ไปเข้าไปซอยๆเข้าไมโครเวฟนะฮะ
ขิง
ขิงแล้วก็ผสมมะขามป้อมหน่อยนะครับเศรษฐกิจพอเพียงครับของpopsiaนะครับเที่ยวลืมแก่ครับเพื่อนๆชุ่มคอ
สรรพคุณมันก็ แล้วแต่อืมมันมี
นะ เข็มขับเสมหะ
พวกขิงพวกอะไรนะเยอะแยะ
ขับเสมหะนะฮะ
อืม
นะฮะ
สำคัญ
โอเคครับสวัสดีครับผม